5 อันดับแรกสำหรับคอนเทนต์ที่คนไทยสนใจเป็นอย่างมากนะตอนนี้ คนพูดไม่เก่งคนขี้อายมือใหม่อย่างเราก็สามารถทำได้พร้อมบอกวิธีการหาคอนเทนต์และยกตัวอย่างให้เห็นภาพสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะจ๊ะที่ผ่านเข้ามา สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเจอเพจนี้นะครับเพจนี้ชื่อว่ากินตะพืชแฟนเพจนะครับเน้นให้ความรู้เทคนิคดีๆสาระดีๆเกี่ยวกับการทำคลิปเพื่อจุดหมายเดียวกันคือเปิดสร้างรายได้ไปด้วยกันนะจ๊ะ ใครที่ยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามไว้ได้นะจ๊ะเพราะว่าทุกๆวันตอนเย็นแบบนี้นะครับจะมีการอัพคลิปนะครับแชร์เทคนิคดีๆแชร์ประสบการณ์ดีๆลงที่เพจนี้นะจ๊ะ จากหัวข้อด้านบนนะครับหัวข้อข้างต้นเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆท่านหลายๆคนนะครับในที่นี้ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะออกกล้องนะครับ ขี้อายบ้างนะครับยังไม่ค่อยที่จะกล้าพูดหน้ากล้องเท่าไหร่วันนี้ถือเป็นโอกาสดีๆที่จะแนะนำ5คอนเทนต์เหล่านี้มาแจกสำหรับใครที่พูดไม่คล่องนะครับขี้อายไม่ค่อย สู้กล้องเท่าไหร่นะครับมาดูกันว่ามีคอนเทนต์ไหนที่มันเหมาะสมกับเราบ้างนะครับเพื่อ นำไปปรับใช้กับช่องของเรานะครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูที่คอนเทนต์แรกเลย คอนเทนต์แรกคือคอนเทนต์เกี่ยวกับการทำ DIY นะครับ <coughs> หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่า DIY มันคืออะไรนะครับ DIY ก็ย่อมาจาก Do it yourself นะครับนั่นก็คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่า <coughs> คุณต้องทำสิ่งนี้ด้วยตัวของคุณเองนะครับเป็นวิธีการสร้างนะครับการดัดแปลงนะครับหรือซ่อมบางสิ่งโดยปราศจากการช่วยเหลือของคนอื่นหรือทำคนเดียวได้นั่นเองนะครับ <coughs> ขอโทษครับ นะครับอันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ของ DIY นะครับมันเป็นแบบไหนมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดู นะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วดูยอดวิวนะครับ งาน DIY แต่ละชิ้นที่เขาทำออกมานะครับยอดวิวสูงไม่ใช่เล่นเลยนะครับถ้าทำดีๆแนวนี้ไปได้อีกไกลมากๆเลยนะจ๊ะ คอนเทนต์ที่2นะครับคอนเทนต์แนวเล่าเรื่องย้อนอดีต นะครับอีกหนึ่งลักษณะนิสัยของคนไทยส่วนใหญ่นั่นก็คือเราชอบคิดถึงเรื่องราวในอดีตหรือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วซึ่งเราสามารถนำจุดนี้นะครับมาเป็นคอนเทนต์ได้เช่นวันนี้ในอดีตก็อาจจะเล่าว่าในวันนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นบ้างนะครับหรืออาจจะแชร์คอนเทนต์ที่เราเคยโพสต์ไปแล้วเอานำมารีโพสต์อีกครั้งนี้นะครับ เล่าเหตุการณ์ในอดีตต่างๆที่สำคัญซึ่งมันมีเยอะแยะนะครับเพราะคนไทยส่วนมากนะครับชอบ ที่จะฟังเรื่องราวประมาณนี้นะครับบางคนเด็กบางคนหรือคนที่เกิดไม่ทันนะครับเขาก็อยากฟังเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ถ้านำมาปรับในการทำคอนเทนต์ของเราดีๆนะครับสามารถไปต่อได้ไกลนะครับ สำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับการเล่าเรื่องในอดีตนะครับผมโอเคคอนเทนต์ที่3นะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับการนำเสนอความน่ารัก การนำเสนอความน่ารักคอนเทนต์นี้นะครับได้ความนี้ ยังได้รับความนิยมอยู่มากๆนะครับเพราะลองสังเกตดูว่าบางเพจนะครับแค่ตั้งกล้องถ่ายน้องหมาน้องแมวนะครับหรือ ทิ้งเด็กไว้เฉยๆนะครับก็ยังมีคนมาดูอยู่มากมายยอดวิวไม่ใช่เล่นนะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ล้วน เป็นการนำเสนอความน่ารักนะครับแล้วก็สามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชม ได้เป็นอย่างดีนะครับได้มากพอสมควรเลยแหละคอนเทนต์อันนี้นะครับยังไปได้อีกไกลนะ การนำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับความน่ารักนะครับ คอนเทนต์ที่4นะครับความดิบเถื่อนของการกดสิวบีบสิวนะครับหลายๆคนนะครับเคยดูคลิปพวกบีบสิวกดสิว มานะครับคาดว่าเกือบทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาเนาะซึ่งคลิปพวกนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้น่าดูอะไรนะเท่าไหร่นะครับออกจะน่ากลัวด้วยซ้ำแต่ทำไมเราถึงจะจดใจจ่อนั่งดูมันจนบางทีนะครับเราดูจนจบ นะครับดูจนจบเลยนะครับเพราะเขาว่ากันว่าการดูคลิปอะไรที่เป็นคลิปแนวนี้ประเภทนี้นะครับมันรู้สึกว่าเหมือนเรานะครับนั่งรถไฟเหาะเลยมันจะรู้สึกว่ามีความหวาดเสียวลุ้นหรือบางทีก็รู้สึกสะใจในเวลาที่สิวมันผุดออกมาโผล่ออกมาอย่างเงี้ยครับดูมีความ ซาดิสเบาๆนะครับแต่เชื่อไหมว่าคนชอบดูแบบจริงจังเลยนะครับคอนเทนต์แนวนี้นะครับแล้วก็คอนเทนต์สุดท้ายนะครับคอนเทนต์แนวดราม่านะครับเห็นกันว่า อย่างชัดเจนเลยว่าสมัยนี้คนไทยส่วนมากนะครับนิยมเสพเรื่องดราม่ามากนะครับแต่ดราม่าในที่นี้ไม่ใช่แค่พวกดราม่าในกระแสสังคมเท่านั้นนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่ซาบซึ้งกินใจด้วยสำหรับเรื่องดราม่านั้นอาจจะนำเสนอเอาเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนั้นมาปรับใช้หรือสร้างขึ้นมาเองก็ได้ยกตัวอย่างเช่นไทยประกันชีวิตนะครับที่ส่วนใหญ่นะครับจะใช้เรื่องดราม่ามาเป็นหลักในการทำคลิปโฆษณานะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาหรือใช้เค้าโครงเรื่องจริงนะครับมานำเสนอตรงนี้นะครับคนดูก็จะอินไปตามๆกันด้วยนะครับและนี่ก็คือ5คอนเทนต์ที่คนส่วนใหญ่นะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากในยุคปัจจุบันลองนำไปปรับใช้กับช่องของตัวเองดูเนาะลองไปปรับใช้เพจตัวเองดูว่าสามารถเข้ากับคอนเทนต์แบบไหนได้นะครับที่มันเข้ากับเราหรือใกล้ตัวกับเรานะครับ และก็นะครับใครยังไม่กดติดตามสามารถกดติดตามได้นะครับจะได้ไม่พลาดเทคนิคสาระดีๆแบบนี้ทุกๆวันตอนเย็นนะครับกดแชร์เก็บไว้ดูนะครับกดแชร์ส่งให้เพื่อนๆนะครับเขาจะได้เข้ามาดูนะครับแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับช่องของเรามากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งแชร์ยิ่งให้ยิ่งได้บุญสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีนะครับ